เออเริ่ม
ลองหลังดู
เริ่มมีอย่างวะ
ลองหลังดู นี่
เข้าไปดูให้
ไปดิ ไปมา
แดงมันแสงมันจะไม่ลง เอกเอามาอยู่ฝั่งนู้น
หืม
เอามาอยู่ฝั่งนู้น ตามมาแล้วไปอยู่ฝั่งนู้นไปอยู่ฝั่งนู้น ต้องการไปอยู่ฝั่งนู้น
ได้
จับ
มัน
ไม่อ่านนะ
อ่าบ้าเหรอแม่ สวัสดีจ้าลูกต้นกล้าสุดหล่อ
สวัสดีครับดิ
สวัสดีจ้าลูกต้นกล้าสุดหล่อสวัสดีครับเด้
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้มาขายอะไร
แค่ทับบู
สบู่อะไรนะเนี่ย
นั่งดีๆนั่งดี
นักเตกัน
สวัสดียี่สิบเจ็ดท่านด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีหนึ่งท่านแรกครับ
ยี่สิบเจ็ด
หนึ่งหนึ่งครับ
ยี่สิบเจ็ดละยี่สิบเจ็ด
นี่สบู่อะไรนะ
อ้าวยี่สิบเจ็ดท่านแล้วเหรอ
ไม่ยื้อ ใบปอกันนิก
สบายดีน้องเล็กสวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับ
ดีครับ
สบายดี
สบู่ไหมครับ
กูเป็นคนลาวกันเอา
ตะบูครับ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็มีสบู่ มาแนะนำนะครับ
สบู่เลยนะ
ใบปอออร์แกนิก
แล้วก็อะไรนะเพื่อน
น้ำผึ้งครับวันนี้
น้ำผึ้งนะครับ
มีน้ำผึ้งด้วยครับ เดี๋ยวจะ
นี่หนึ่ง ของแพง
แต่ว่ายังตอนนี้ยังยังไม่ได้เอามานะ
ใช
เดี๋ยว่อีกวันสองวันแต่ว่าสั่งกันก่อนได้นะ สั่งกันก่อนได้เลยครับ เดี๋ยวพร้อมส่งครับภายใน
ใช่
บ่ได้ไปล่าผี
วันสองวันนี้
น้ำผึ้งแท้ครับ
บ่ ไม่ได้ไปครับ
เอาลงมาจาก
ต้นกล้า เก่งจังเลยขอบคุณครับเด้
เอา
ครับ
ขอบคุณครับ
ไปกัน
สวัสดีครับสามหนุ่ม พี่ขอซื้อครึ่งก้อนนะ ต้องถามนี่นี่นี่ต้องถาม
ได้ครับ ครึ่งก้อนเท่าไหร่
คือดาวโจ
ครับ
ดูทุกคลิปเลยเล็ก
สองร้อย
หนึ่งร้อย
เมื่อ เมื่อกี้ก็ดูคลิปน้องตั้มมา
อืมนี่ครับต้นต้นต้นไม่ใช่
ขอบคุณครับ
นี่นะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีจ้าน้องต้นกล้าตัดผมแล้วน่ารักจัง
หนึ่งขาย
ขอบคุณครับ
ต้นกล้าต้นกล้าได้เรียนแล้วนะครับ
สวัสดีจ้าน้องต้นกล้า
ต้นกล้าได้เรียนยัง
ได้เจอแล้วครับ
นี่ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
วันนี้น้องต้นกล้าก็มาค่ายเลยนะ
ต้นกล้า ต้นกล้า
มีอะไรฉันช่วยไหม
ครั้งหนึ่ง
ในจุดกลางว่าต้องเนื้อ มันช้า
ไม่มีแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีจ้าน้องต้นกล้า
สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
อ่า
ถ้าไปจับสมิงเอาน้องแดงไปด้วยและเอาต้นมันไปด้วยนะ
อืม ได้เลยครับ เดี๋ยวเอามีดอาคมไปจัดการมันเลย
ใช่ครับได้ครับ
มีที่ตกน้ำ
ก็มีน้ำผึ้งด้วยนะแต่เรายังไม่ได้เอามานะครับตอนนี้
สมิงเล่นของ
ป๊า
กี่ภาค สวัสดีสามสิบสามท่านด้วยครับ ถ้าไปจับสมิงเอาน้องแดงไปด้วยนะ เอาน้องต้นมันไปด้วยนะ ได้ครับ ขายอะไรเนี่ยขายอะไร
สบู่อะไรต้นกล้า
สบู่ใบบัวออร์แกนิก
ไม่ใช่ใบบัวเหรอ
ใบบัวออร์แกนิก
ได้เลย
จ้าน้องต้นกล้าคนเก่งน้องเล็กน้องต้นมัน
ตั้ม
อ๋อน้องตั้ม
น้องต้นมายังไงวะ
สวัสดีครับว่า
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับก็ท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็
สวัสดีครับครับครับ สวัสดีครับ
กดไลค์
สวัสดีครับ
และกดแชร์ให้เราด้วยนะ
สวัสดีครับ
นี่ก็ ต้นกล้าเนี่ยได้ไปเรียนแล้วโดน จากเด็กที่ไม่ยอมพูดตอนนี้น้องพูดเก่งมากเลย
เล็ก มามั่วอาม่าขายมั่วอะไรวะ อ่าอาม่าคุยเชิงด้วยลินมาดูอะไร
อืม
เท่อะ
น้อง
หมื่น
น้อง LAK และน้องต้นกล้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดี
น่ะ
ยู เอส เอ
ข้างในอ่ะเออไอตัวเนี้ยเหรอไม่เลย ตัวข้างล่าง
อ่ะเด็ก
สวัสดีน้องต้นกล้าน่ารักจังเลยครับ
สวัสดีน้องต้นกล้าน่ารักจังเลย
ตัดผมหล่อเลยน้องต้นกล้ารักต้นกล้า
นี่ครับ ช่วยซื้อหน่อยครับบอกดิ
ใช่ไหมคะ
ที่สุดเลย สวัสดีครับน้องต้นกล้าพูดเก่ง
ก็ละเท่าไหร่
ก็ไล ร้อยหนึ่ง เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าบาทต้นกล้าไม่ใช่ร้อยหนึ่ง
เจ็ดเก้าเฮ้ย
ต้นกล้าเพิ่มราคานะ
เว้ย
เพราะว่าสมิงชอบไปกวนอาจารย์น้อง
โทษสิ โทษสิ
พี่
ต้นมัน
ใช่ครับมันเห็นอาจารย์น้องต้นไม้ไม่สบายเนี่ยมันก็ไปก่อกวนนะ
สวัสดีจ้าน้องเล็กเด็กเอาหน่อย
สวัสดีจ้าน้องเล็กน้อง เอานมไปให้อาจารย์หรือยัง เอาไปแล้วครับให้แล้วครับให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่บางครั้งเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ
ใช่ครับ
ก็ไปหาท่านตลอด เพราะว่าท่านก็ช่วยเราเยอะนะ สวัสดี
พ่อ
สี่สี่ท่านนะครับ
พ่อค้าต้นกล้าขายแพงต่อเหลือก้อนละยี่สิบได้ไหมลูก
พ่อครับ หรือกอลียี่สิบได้ไหม
สิบห้าก็ได้ต่อกลับไป
ได้ไหม เหลือยี่สิบได้ป่ะ
ได้
ได้เฉยเลย ได้ดีไหม
ต้นกล้าอาบน้ำยัง
ไปน้ำแล้ว
เมื่อไหร่ อาบน้ำตอนไหน
ไม่ใช่
เช้าเมื่อเช้า
ฮะ เมื่อเช้า
ให้ไปคุยกับกล้องดีๆ
โอเคครับทุกคน
ทางต้นก็มีเบอร์ด้วย
มีเบอร์ด้วยเหรอ
เบอร์ติดต่อ
กดไลค์กดแชร์ให้น้องแล้วจากลูกชายต้นกล้า นี่ครับ เนี่ยทุกคนก็ใครที่สนใจสบู่ add ไลน์นี้มาได้นะครับนี่
เบอร์นี้ด้วยนะเบอร์
เบอร์อะไรต้นกล้า
ไม่รู้อุ้ย ยังต้นก็ยังไม่รู้ว่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ นี่ครับก็ add ไลน์ add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
สวัสดีน้องต้นกล้ายังไม่นอนเหรอ
ต้นกล้ายังไม่นอนใช่ไหม
ยังไม่นอนใช่ไหม
ขายของก่อนครับ
กดไลค์กดแชร์ให้แล้วจ้า
ขยันนะครับต้นกล้าขยัน
ให้ลูกชายต้นกล้า
น้องต้นกล้าทำเป็นด้วยเลย เฮ้ เฮ้ เฮ้
สวัสดี เอฟ ซี ดิสวัสดี เอฟ ซี ครับ
สวัสดีครับสวัสดีห้าสองท่านครับ
พ่อครับ
สวัสดีดิ
สวัสดีจ้าหลานน้อยต้นกล้าพ่อค้าตัวน้อย เป็น
นะครับ add
ตา
add ไลน์เบอร์นี้ครับ
เป็นเด็กดีของพ่อยังลูก
แอปไลน์ แบบนี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนี่ครับ
สามสิบห้าท่านนะ สามสิบห้า
ครับ
แล้วก็
สบู่อะไรต้นกล้า
สวัสดีน้องต้น
เอามาสาม
สบู่ใบ
กล้า
ก้อน
ปอออร์แกนิก
นี่ครับใกล้จะหมดแล้วนะทุกคนก็ช่วยเรา
เอามาสามก้อนครับ
อุดหนุนเรานะครับ
add ไลน์เบอร์นี้ครับ
add ไลน์มาเลยนะครับสามก้อนนะครับนี่
ใช่ครับ
ก็มีน้ำผึ้งเนี่ยโดนถ้าใครสนใจเนี่ยก็ add ไลน์มาปรึกษาได้
น้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้งเดือนห้าของปีที่แล้วนะ
ใช่เป็นน้ำผึ้งเดือนห้านะ
น้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
สั่งซื้อเลยนะคร
สวัสดีน้องต้นกัล้าน่ารักกดไลค์กดแชร์ให้แล้วต้นกล้าคน
บ
นี่ครับ add ไลน์นี้มาเลยนะครับสวัสดีน้องเล็กน้องต้นกล้าน้องเล็ก
เก่ง สวัสดีค่ะน้อง วันนี้ต้อง
สามก้อนห้าสิบได้ไหม
ขายดีแน่นอนน้องต้นกล้ามาช่วยขายเดี๋ยว add ไลน์ไปนะ
ได้ครับ
อืมครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปโรงเรียนสนุกไหมต้นกล้าสนุกไหม
สนุกครับได้เล่นดีมันด้วย
อืม
เฮ้เฮ้
มีน้ำมัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับก็ add ไลน์นี้มาได้เลยนะครับ
ส่งมาไป
สามก้อนห้าสิบบาทได้ไหมน้องต้นกล้า
ได้ครับ
เออพี่แดงขาดทุนครับ
หก หกก้อน
หกก้อนเท่าไหร่ หกก้อนเท่าไหร่ เพื่อนเยอะไหมน้องต้นกล้าเพื่อนเยอะไหมไปวันแรก
เยอะ
เยอะเหรอ
เอ
ห้าใจส่งขา
เอ
ส่งทุกที่นะครับ ส่งทั่วประเทศไทยนะครับ
ตั้ง
อะไรไปเลย
ตั้งประเทศส่งไหม
เดี๋ยวแพง
ส่งได้แต่ ค่าส่งจะแพงไง
ถ้าใจไหวก็ส่งครับ
ใช่เขาค่าส่งแพงมาก
น้องต้น น้องต้นกล้า
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีครับ